โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในช่องชาไรเกม มิ่งกันอีกแล้วนะครับผมอ่าแล้วในวันนี้ เราเราก็มาอยู่กันในเกม Dude Theft Wars นะครับ ซึ่งผมจะบอกเลยนะครับว่าเมืองทั้งหมดนี้นะเกาะทั้งหมดเนี้ยเป็นของผมหมดเลยครับ ซึ่งผมเจ้าเมืองของเจ้าของเมืองนี้เองครับ ก็ นี่นะ ซึ่งเกาะพวกเนี้ย เนี่ยเกาะเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยเรือมีเรือด้วยอ่ะผมได้ซื้อทั้งหมดเลยนะแบบแล้วก็ทำมาเป็นเมืองเนี่ยอ่ะก็คือบ้านหลังเล็กๆน้อยๆถนนอะไรแบบเนี้ยนะครับก้อนเมฆท้องฟ้าเอ้ยไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็ต้นไม้เนี่ยผมก็ปลูกลาดเอานะครับฟาร์มนี่ก็ทำเองนะครับแล้วก็เกณฑ์ประชาชนให้มาอยู่นะครับส่วนนี้นะครับก็เป็นบ้านของผมเองนะครับซึ่งเมืองนี้ก็สงบสุขมากเลยนะครับลมเย็น นะส่วนนี้ก็เป็นบ้านของผมเองนะครับก็จะมีทีวีนะที่ผมซื้อมาเป็นบ้านแบบสไตล์คนรวยนะครับ ส่วนตรงนี้นะจะเป็นห้องคอมที่ผมเอาไว้ cast เกมนั่นเองนะครับผมห้องคอมที่ผมเอาไว้ cast เกมแล้วก็ทำคลิปนั่นเองนะครับ โอเคมา เดี๋ยวปิดบ้านก่อน เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไป พาชมเมืองกันนะครับผม นะว่าเมืองเนี้ยมันสงบสุขแค่ไหน อืมซึ่งผมก็เป็นเจ้าของเมืองเนี่ยแหละครับอืม นะ คือผมเนี่ยจะทำอะไรก็ได้นะ อ่าผมเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ อืม ใครส่งอะไรมาเนี่ย เฮ้ย โอเคครับช่างมันช่างก่อนนะครับ ช่างก่อน ใครส่งอะไรมาก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวแต่ผมขอ ไปเอ่อ ขอไปเอารถก่อน มัน มันโอ้โหขับเร็วมากเลยนะครับ คือรถทุกคันเนี่ย อือหือ โอ้ยคือผมจะขับรถคันไหนก็ได้ครับเพราะผมเป็นเจ้าของเมืองอะเนาะเนี่ยอันนี้เป็นร้านขายรถนะครับซึ่งผมก็สร้างเองนะ คือผมจะขับรถคันไหนก็ได้แม้แต่ร้านขายรถเนี่ยผมก็ยังขับได้เลยครับนี่ โอ้ยรถ หืม เนี่ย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 ขนาดรถคันนี้นะผมยังขับได้เลย ผมจะ ทำอะไรก็ได้ในเมืองเนี้ยเนี่ย ชนคนก็ยังได้นะครับ เอาตำรวจตำรวจเออชนไปดิ โหยรถคันนี้มันแรงจริงๆมัน เดี๋ยวก็จะพาชมเมืองอุ๊ยติดถนน กะว่าจะเอาเปลี่ยนเป็นถนนคอนกรีตแล้วนะครับ แต่อันนี้ยังใช้เป็นถนนยางมะตอยอยู่เลยนะครับ วานเนี่ยภูขงภูเขาเนี่ยผมก็ทำขึ้นมาเองนะให้มันสวย เมืองนี้นะครับก็สงบสุขดีร่มเย็นนะครับอ่า เดี๋ยวก็จะพาชมเกาะนี้ก่อนเลยนะครับ อ๋อ คนหนีไปดิ เออ หนีไปหน่อยดิ เฮ้ย ไม่รู้เรื่องจริงๆเลย โอ้ย คน คนมุกนี้นะครับอืมเมืองนี้ก็สงบสุขมากเลย อ่ะ เฮ้ยตำรวจอะไรเนี่ยผมทำผิดอะไรเนี่ยเอ้ยนี่เจ้าของเมืองนะเฮ้ย เฮ้ย ตำรวจแถวนี้นะมันเถื่อนนะ โอ้โห ผมผมมันคือเจ้าของเมืองนะเฮ้ย คุณต้องให้เกียรติผมบ้างดิ โอ้อุตส่าห์เกณฑ์ประชาชนให้มาอยู่ เฮ้ยอย่าเคารพนับถือนะอยู่ในเมืองก็ทำตัวดีๆนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไป ฝั่งนู้นกันก่อนเลยไปเข้ายิมก่อนเลยนะ โอเค ก็คือรักสุขภาพเนี่ยเออ รักสุขภาพนะครับก็ต้องเข้ายิมเนี่ย ไป ก็ต้องเข้ายิม เปิดประตูไม่ต้อนรับอีกเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยเจ้าของเมืองมาเนี่ย เอ้ย อืม โอ้ยเปิดประตูไม่ต้อนรับอีกเฮ้ยพวกคนพวกนี้ เออเออเออเปิดประตูไม่ต้อนรับเหรอ ยังจะวิดพื้นอยู่เห็นเห็นไหมเนี่ยใครมาเนี่ยใครมาทำไมตีไม่โดนนี่ ใครมาเนี่ยอะไรอะไรอะไร อืมอืม ตายตบกันตบกระบาลไปหน่อย อืมอะไรอะไร เอ้า ตายตบกระบาลซะหน่อยไหมเอ้า อืม อืมอะไรเนี่ยเอ้ย ต้องชักปืนออกมาแล้ว ปืนนี้นี่ผมก็ซื้อ ซื้อเองกับมือนะปืนนี้อือหือ ว้าวโหมีอาวุธเยอะมากเลยนะ อืมมาคุยกับพวกนี้ต่อ เปิดประตูไม่ต้อนรับเหรอฮะ มองหน้าทำไม เอาเอาเอา รู้ว่ายังสู้ไม่ได้จะยังมาสู้อยู่ โอ้โหนี่ก็เหมือนกันรู้ว่าสู้ไม่ได้ยังจะมาสู้อีกไม่ดรอปเงินอีก จนนี่โอ้ย ไปดีกว่าเอาเดินชนรถตายเฉย คนมุกนี้เป็นไรไม่รู้อะ ไปกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะเอาไปอีกเกาะหนึ่งนะครับ อืม วานส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นก็จะเริ่มเป็นถนนคอนยางคอนกรีตเดี๋ยวผมจะพาไปชมภูเขา ภูเขาลูกใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมก่อนนะครับ มัน โอ้โห เนี่ย แล้วประเด็นคือ ผมจะจอดรถที่ไหนก็ได้อะครับก็คือจะมีคนมาเก็บให้ตลอดนะครับ โหย โอเคเดี๋ยวเราตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตแล้วนะครับซึ่งผมก็ใช้งบประมาณนะผมรวยมากรวยจริงๆนะครับ มัน โอ้โหโอ้โห อือหือมัน โอ้โหรถรถอย่างแรงเลย โอ้โห รถอย่างแรง มัน มันอุ๊ยรถรถเมล์รถเมล์ทุกคน รถเมล์อุ๊ย เอ้ย รถเมล์ มามานี่ก่อนรถเมล์รถเมล์เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปส่งเอง เฮ้ย รถเมล์เอามานี่ก่อนอยากขับเว้ย เฮ้ย โอ๊ยไม่รออะไรเลยนะ ได้ได้ได้ ได้นะรถเมล์ อืม โอ้ย ช่างมันนะ มาขับรถคันนี้ดีกว่า โอเคนะ ขับรถ กดเข้าดิเฮ้ย ไปกันต่อนะครับอืม ชนให้หมด ตำรวจพวกนี้นี่เฮ้ยไม่รู้จักกันเลยเลยเนี่ยนี่เจ้าของเมืองนะเฮ้ย นี่เจ้าของเมืองมาขับรถนะเฮ้ยเฮ้ย ผมเป็นท่านเจ้าเมืองไงอืม ตำรวจก็จะมาจ้องจะมายิงตลอดเลยทำไมเนี่ยเฮ้ย ขอวกกลับก่อนนะ ขอวกกลับก่อน ไปเอารถสุดหรูของผมนะรถแลมโบ วาน โอ้ โอเคถึงบ้านผมละ เดี๋ยวผมขอไปเอารถแลมโบก่อนเลยนะครับอย่างแรกซึ่งเป็นรถ ผมเนาะเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอารถ รถอะไรดี ขอไม่เอารถแลมโบดีกว่า อืม เดี๋ยวค่อยไปเอารถที่สนามบินก็ได้ฮะ สนามบินมีรถเยอะแยะผมจะเอารถคันไหนก็ได้ อืมโอ้ยชนบ้าเอ้ย ไปไปกันต่อ สนามบินมีรถตั้งเยอะแยะ โอเคครับไปกันต่อนะฮะ มา น่ะขนาดผมจะขอรถคันไหนก็ได้เพื่อนบ้านก็ยังให้ผมเลยเพราะผมเจ้าของเมืองไง อืม วานวานวานอืม อุ๊ย โอ้ รถแรง อุ้ยแต่คันสีเขียวเมื่อกี้ก็แรงอยู่นะรถรถคันเขียวเมื่อกี้ ว้าน แต่ผมคิดว่ารถคันสีเขียวน่าจะแรงกว่า เอารถเมล์รถเมล์อืม เดี๋ยวยิงบาซูก้าให้เลยนี่เจ้าของเมืองโอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกเกาะหนึ่งที่ผมซื้อมานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพาไปชมเมือง ซึ่ง ก็จะมาเอารถสนามบินก่อนโอ้โหมืดมาก ตอนกลางคืนของเมืองนี้นะครับก็จะ คึกคักเงียบสงบนะครับคึกคักดีแถวในเมืองนะครับก็จะคึกคักนี่เอาดูคติเลย เอาบุคติเลย โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามบิน นะซึ่งก็จะไม่มีอะไรหรอกครับแล้วผมจะขับมาเพื่ออะไรเหรอ นั่นน่ะ นั่นแหละคือประเด็น ว่าผมจะขับมาเพื่ออะไร คือถนนเส้นเนี้ยคือมัน มันเป็นเรนเนี่ยสำหรับประชาชนแต่สำหรับผมเนี่ยจะขับตรงไหนก็ได้นะ โอ้ยรถบ้าเอ้ยอะไรเนี่ยมันติดอะไรเนี่ย โอ้ยติดบ้าอะไรเนี่ย อืมมันติดบ้าอะไรฮะ ขอดูแป๊บหนึ่ง โอ้ยดูกติปกติเอ้ย ขอเถอะอย่าติดเลย รถแพงด้วย ช่างมันนะ อันนี้ก็ไม่ใช่รถ สำหรับผมอยู่แล้วนะรถสำหรับผมอ๋อมีรถคันไหนหรูๆบ้าง ไม่มีเลย เดี๋ยวค่อยไปอีกเกาะหนึ่งครับไปขับรถหรูๆไปไปกัน ว้าว เดี๋ยวเราจะไปอีกเกาะหนึ่งโอ้ยอืม เดี๋ยวค่อยบอกคนประชาชนนะว่าให้เอามาออก ให้หน่อยเฮ้ย นี่ผมจะขับเลนไหนก็ได้ อันนี้สำหรับประชาชน อืมโอ้สวยจริงๆนะครับ ขนาดสะพานเนี่ยผมยังขับ ผมยังไม่ขับเลยเนี่ยผมขับลงน้ำเลยเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อยเนี่ยผมขับลงน้ำให้โชว์เลยเนี่ยโอ้โห หวานอ่อน โอ้ย ขึ้นไปดิขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ขึ้น ช่างมันโอ้ย โอ้โหรถทิ้งผม เรียบร้อย รถทิ้งผมแล้วฮะทุกคน รถมันทิ้งผมแล้วฮะ อืมช่างมัน เงียบ เงียบจัด ว้า เหมือนผมเล่นเกมผีอยู่เลยอะเอาแล้วมือผมหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวประเด็นคือมือผมหายไปไหน อุ้ยเจอรถแล้ว รถหรู มาเอารถคันนี้แหละ อืมรถทีเล็กฮะ โอ้ย วาน เดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกเกาะหนึ่งครับเกาะนี้ก็จะเป็นเกาะโรงงานนะครับเกาะโรงงานข้างหลังโรงงานเนี่ยก็จะมีสุสานประจำเมืองนะครับนี่เดี๋ยวพาไปชมเลย อุ้ย บ้าเอ้ยติดอะไรเนี่ย เอ้ยติดอะไรเนี่ย เออชนตำรวจเลย อุ้ย รถทีเล็กขับยากเว้ย พอแล้วไม่ขับแล้ว โอ้ย ขับรถอะไรดี มีรถคันไหนน่าขับบ้างเนี่ย มีสองคันนะเอาคันนี้ดีกว่า ไปกันเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะต้องรีบขับไปนะตอนนี้ก็ อัดน่าจะนานสมพอสมควรเลยเพราะไม่ตัดเลยนะผมชอบไม่ตัดคลิปเนี่ยมัน แบบ กลัวจะไม่สนุก นี่เกาะนี้นะจะไม่มีประชาชนอยู่เลยนะ ตรง อันนี้นะจะเป็นเกาะ ซึ่งจะเก็บฐานทัพเอเลี่ยนไว้นะครับตรงข้างหน้านั้นก็จะเป็น ค่ายทหารนะครับซึ่งประชาชนไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ นะ โอเคขับเข้ามาเลย ว้าว ค่ายทหารที่นี่ อุ้ยตำรวจมาเต็มเลย เอ้ยตำรวจแป๊บแป๊บแป๊บ คุณคุณคุณอย่าเพิ่งใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ยตำรวจนี่เจ้าของเมืองเลยมาขับรถเนี่ยรู้จักเจ้าของเมืองเปล่า เฮ้ย อย่านะเว้ย อุ้ย โอ้ยอย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้นคุณตำรวจ เอ้ยใจเย็นก่อนผมแค่จะไปเอารถถังเนี่ย รถ รถที่คุณตำรวจเก็บไว้เนี่ยอืมเท่จริงๆเลยนะ อุ้ย รถตำรวจ โอ้โหเท่มาก เท่จัดอุ้ย โอเค โอ้โห มั่วมั่ว มั่วไง ตอนนี้มันมั่วจัดเลยไง โอ้โห อืมอืมอ้อตายอีก ไปละต้องหนีละ ต้องหนีละ เอ้ยใจเย็นก่อนคุณตำรวจใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมแค่ผมแค่จะมาเอารถเฉยๆ รู้ไหมเนี่ยเจ้าเมืองนะเฮ้ย เห็นไหมเนี่ยนี่เจ้าเมืองเลย เจ้าเมืองนะเว้ยอืม เกรงใจกันหน่อยสิเว้ย เออไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่อ่า
Give up already, man.